วันนี้ป้าคมกับน้องๆ จะพากันไปผจญภัยในป่าลึกที่เล่ากันว่ามีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่ แต่สิ่งที่เจอบางครั้งอาจไม่ใช่ทองหรือเพชร แต่เป็นสิ่งที่มีค่ากว่าหลายร้อยเท่า ป้าคมกับน้องมะลิและน้องฟ้าใส น้องแมวลายเสือและน้องหมาหูดำออกเดินเข้าป่าด้วยความตื่นเต้น
ป้าคมคะ จริงเหรอคะ ว่ามีสมบัติอยู่ในป่านี้จริง ๆ ค่ะ
ป้าคมก็ไม่รู้หรอกลูกว่ามันจะมีจริงหรือไม่จริง แต่การเดินทางนี่แหละ ที่จะพาพวกเราไปเจอสิ่งที่สำคัญที่สุด ระหว่างการเดินทาง เต็มไปด้วยเถาวัลย์น้องหมาหูดำเห่าเตือน น้องมะลิพยายามจะกระโดดข้าม
ป้าคมคะ ไปต่อไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
อุปสรรคคือครูผู้สอนทั้งกลุ่มเจอถ้ำลึกลับที่มีเสียงกล้องคล้ายๆ มีคนอยู่ภายในถ้ำ
ป้าคมคะ หรือว่าจะเป็นโจรเฝ้าสมบัติคะ
ไม่แน่ ภายในถ้ำนั้นไม่มีทอง ไม่มีเพียงภาพวาดเก่าๆของเด็กและครอบครัวบนผนังหิน
ป้าคมคะ ไม่เห็นมีสมบัติเลยค่ะป้าคม
นี่แหละลูก คือขุมทรัพย์ที่แท้จริง คือความทรงจำ ความรัก ความอบอุ่นของครอบครัวลูก พวกเราทุกคนเดินออกมาจากถ้ำด้วยรอยยิ้ม น้องมะลิเดินอ้อม น้องฟ้าใสหัวเราะ
ป้าคมคะ หนูเข้าใจแล้วล่ะค่ะ ว่าสมบัติไม่ใช่ของมีค่า แต่คือความรักที่เรามีให้กันค่ะ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ น้องฟ้าใส พวกเรานั่งพักริมธาร มองพระอาทิตย์ตกดิน แสงสีทองอบอุ่น การเดินทางวันนี้สอนให้เรารู้ว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดคือรอบตัวของเรามานาน สมบัติที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในดินหรือในหิน แต่อยู่ในหัวใจที่พวกเราแบ่งปันกันต่อไป อย่าลืมเก็บรักษาสมบัตินี้ไว้นะจ๊ะ ขุมทรัพย์ที่แท้จริงคือความรักและความอบอุ่นที่เราแบ่งปันกันจ้า